ถ้วยตรงนี้ ล้างให้ใหม่หมดเลย หนูตักราดหรือตักแยกลูก หนูเอาราดหรือเอาแยก
แยกไปก็ได้แยก
มา กิน ตรงนี้ก็ได้เลย
วันนี้แม่อึ่งยังตั้งใจทำกับข้าวไว้ต้อนรับลูกชายอีกด้วย โมเมนต์กินข้าวร่วมกันแม่ลูกครั้งแรกในชีวิต ทำเอาแม่อึ่งต้องแกล้มข้าวไปด้วยน้ำตาเลยทีเดียวนะครับ
เดี๋ยว เย็นแม่ทำให้กิน
ธันวาปีนี้ถ้ามีเค้กได้เป่ากับคุณแม่หรือว่ายังไงก็ส่งอวดพี่เต้ยด้วยนะ
ครับ ขับเลยเกียร์ออโต้ครับ
เหรอ
เป็นไงแม่ ดีใจไหม
ดีใจมาก ขอบคุณนะขอบคุณ
ด้วยความยินดีครับ ว้าว
ขอบคุณเพจนี้จริงๆ
ด้วยความยินดีเลยครับ ลูกชายเป็นไง
ภูมิใจมาก
เป็นห่วงอะไรเขาไหมตอนนี้
ใช่นะ
ไม่ห่วงนะ เอาครอบครัวเขาอบอุ่น
เขา ใช่ เขาเก่ง เขาเก่งมาก เขาดูแลครอบครัวได้
มีลูกสาวน่ารักด้วย
ใช่ แล้วเขาเลี้ยงตัวเองได้ ถึงแม่ไม่ได้ดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังเอาตัวรอดได้อย่างเงี้ย แม่ภูมิใจ ภูมิใจในตัวเขา
แฮปปี้ ยกภูเขาออกจากอกแล้วเนาะ
ใช่แม่
ยี่สิบเก้าปี
ใช่ ถ้าแม่ตายแม่ก็ไม่ห่วงแล้วล่ะ
อืม ดีใจด้วย
ขอบคุณมากนะขอบคุณ
คร
ขอบัคุณทางเพจ
บ
ขอบคุณมาก
ด้วยความยินดี ปิดฉากความพลัดพราก ยี่สิบเก้าปี
เป็นยังไงบ้างครับ ช็อตไฮไลท์ ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชม น่าติดตามมากๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบ สามารถรับชมได้แล้วนะครับ ที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับ ส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับ มีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจัน หรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับ ส่วนใครที่อยากจะส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า